สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะวันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมาอยู่กับ FORD ห้าพันนะครับอาจารย์หลง วันนี้รับภารกิจนะครับไถมันสำปะหลังทิ้งนะประมาณสี่ไร่นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับปลูกไปแล้วนะครับมาชนแล้งนะครับ อัตราการงอกนะไม่ดีเท่าไหร่นะต้องไถทิ้งนะครับ นี่นะครับ โอ้เสียดายเหมือนกันนะ ปลูกไปแล้วนะครับนี่นะ นี่นะอัตราการงอกนะครับ ก็ ขึ้นไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ทำการไถแล้วก็ ปลูกใหม่นะครับ นี่นะโอ้เสียดายนะ ก็ไถทิ้งประมาณสี่ไร่ นี่นะฝั่งนี้ ไถทิ้งหมดเลยนะเตรียมปลูกใหม่ ในส่วนฝั่งนู้นนะครับนี่ฮะหนาตาหน่อยนะ นี่นะครับฝั่งนู้นก็เว้นไว้จะเอาฝั่งนี้นะทิ้งนะครับ นี่นะขึ้นมาแล้วนะครับกับ FORD ห้าพันนะอาจารย์หลงวันนี้รับภารกิจ ไถมันทิ้งนะครับ โอ้เสียดายฮะ ปลูกมาประมาณสัก สามสี่เดือนแล้วนะ แปลงนี้ ต้องมาไถทิ้งนะครับอัตราการงอกน้อยนะ ก็เลยจำใจต้องเอาออกนะ นี่นะ ล้มลงหมดเลยนะครับ นี่นะฝั่งนี้ เตรียมปลูกใหม่นะครับแปลงนี้ นี่นะครับวิ่งขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้เสียดายนะฮะ นี่นะครับ แถวไหนที่ขึ้นดีก็ดีเลยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ FORD ห้าพันนะอาจารย์หลงนะครับ นี่นะเสียดายแทนนะครับ ภารกิจ ไถ มันสำปะหลังทิ้งนะเตรียมปลูกใหม่นะครับแปลงนี้เพราะว่า อัตราการงอกนะครับน้อย นี่นะครับมาชนแล้งพอดีนะครับตอนปลูก ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ